วันนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยนายอำพล กิตติอำพล องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าและผลสัมฤทธิ์ของโครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือราษฎร ให้มีน้ำใช้ทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคได้ตลอดปี ตลอดจนบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ตอนล่าง ปัจจุบันมีการเพิ่มขนาดความจุของอ่างเก็บน้ำจากเดิม 3.5 เป็น 4 ล้านลูกบาศก์เมตร รวมทั้งก่อสร้างท่อระบบส่งน้ำทั้งสองฝั่ง ซึ่งมีพื้นที่ในอำเภอเขาวง รับประโยชน์จำนวน 5,600 ไร่ ได้แก่ตำบลสงเปลือยและตำบลคุ้มเก่า นอกจากนี้สำนักงานกปร.ได้น้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาส่งเสริมแก่เกษตรกรผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการ ด้วยการเป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้องคมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมชมบ้านนายวิศักดิ์อารมณ์สวะ หมู่ที่ 7 ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยัง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ บนที่ดินจำนวน 12 ไร่ โดยแบ่งพื้นที่ส่วนที่ 1 ขุดสระเก็บกักน้ำและเลี้ยงปลา ส่วนที่ 2 ปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชผักสวนครัว ในลักษณะผสมผสานกันหลากหลายชนิด ส่วนที่ 3 ทำนาข้าวเหนียวเขาวง ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชาวเขาวง ปลูกเพื่อบริโภค และส่วนที่ 4 เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ โรงเรือนอื่นๆ ซึ่งผลผลิตทางการเกษตรนำไปขายเองในหมู่บ้าน หน่วยงานราชการ บริษัทเอกชน ทำให้มีรายได้ที่มั่นคง เนื่องจากไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ส่งผลให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อมาองคมนตรีเดินทางไปยังอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งก่อสร้างขึ้นเพื่อผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ ซึ่งอยู่ทางฟากจังหวัดมุกดาหาร มาเติมให้แก่อ่างเก็บน้ำลำพะยัง ทำให้สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงยังสามารถขยายพื้นที่รับน้ำได้มากยิ่งขึ้น สามารถส่งน้ำได้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 12,000 ไร่ โอกาสนี้องคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ นางเปรียบมาศรีพันลม อยู่ที่ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เกษตรกรเครือข่ายโครงการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ำฝนบ้านแดนสามัคคีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งได้ศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจกับหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถนำมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และขยายผลไปสู่เพื่อนบ้านใกล้เคียง สามารถรวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ผักเขาวง อุโมงค์ลอดภูเขาวง มีสมาชิกในกลุ่ม 32 ราย ซึ่งมีรายได้จากการจำหน่ายข้าว หน่อไม้ พืชผัก ปลา และกบ นอกจากนี้ยังมีอาหารบริโภคอย่างเพียงพอตลอดทั้งปี